สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับชัยนาวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยว อาจารย์ก็จะมาวิเคราะห์บอลตัวเดียวแบบเน้นๆนะครับมาให้วันละหนึ่งตัวเพื่อนๆหลายท่านไลน์มาทักหาส่วนตัวถามอาจารย์ครับอาจารย์ครับเมื่อไหร่จะวิเคราะห์บอลแบบตัวเดียวแบบเน้นๆนะครับให้กันบ้างอาจารย์ก็บอกว่าโอเคครับไม่มีปัญหาครับจัดให้มี ไม่ใช่ปัญหาพบกันวันนี้เป็น อี พี ครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับก็ยังไงก็อาจารย์ก็ขอฝากเพื่อนๆกันไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางไว้กันด้วยนะครับส่วนอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เราพบกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วก็ทีเด็ดบอลหลังโกรายวันบอลสเต็ปสามนะครับอาจารย์ก็จะลงอ่าฟุตบอลสามคู่เป็นบอลสเต็ปสามตัวนะครับให้ติดตามกันนะครับ ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับสรุปแล้วมีสองช่องทางนะครับที่ทีเด็ดบอลหลังโกรายวันบอลสเต็ปสามส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็ทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวนะครับอาจารย์จะมาวิเคราะห์บอลตัวเดียวแบบเน้นๆให้เพื่อนๆได้รับฟังกันทุกๆวันนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับอาจารย์ก็ขออนุญาตสรุปผลกับ คู่บอลเมื่อวานครับบอลสเต็ปสามตัวเมื่อวานแตกนะครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามอาจารย์ที่ฟุตบอล ทีเด็ดบอลหลังโกรายวันบอลสเต็ปสามด้วยนะครับเมื่อวานนี้อาจารย์ ให้ลองเอ็มจอนดาเลนนะครับก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับหน้าครึ่งลูกลบสิบคู่นี้กินเต็มครับส่วนคู่ที่สองก็อาจารย์ให้ลองเฮลซิงกินะครับหน้า ลูกควบลูกครึ่งลบสิบนะครับผลจบ สองหนึ่ง นะครับก็ได้ครึ่งก็กินกินครึ่งหนึ่งนะครับส่วนคู่ที่สามอาจารย์ที่ให้เป็น vip เลยนะครับ พี เอส วี ไอ โอ เฟนครับอ่าหน้าต่อ หนึ่งลูกลบห้านะครับบอลจบอ่า พี เอส วี ชนะ ห้าหนึ่ง ก็กินเต็มครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับเมื่อวานก็กินเต็มสองคู่กินครึ่งหนึ่งคู่นะครับ ก็ส่วนสเต็ปสามนะครับเมื่อวานแตกนะครับก็กินเต็มสองตัวกินครึ่งหนึ่งคู่ก็ถือว่าแตกครับส่วน vip อาจารย์ให้ พี เอส วี ไอ โอ เฟนครับชนะไปห้าประตูต่อหนึ่งก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยใครที่ติดตามอาจารย์นะครับ ที่ห้อง vip ก็ไปไลน์ไปที่ เคนโดโกตี้เจ็ดแปดเก้าได้เลยครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม vip ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นหรือใครจะสนับสนุนอาจารย์ก็แอดไลน์ไปที่ แอทโคปาเจ็ดแปดเก้าครับหรือใครอยากติดตามที่หน้า Facebook ก็เคนโดโคตี้ครับหรือว่า ที่หน้าแฟนเพจนะครับทีเด็ดบอลหลังโกรายวันแล้วก็ทีเด็ดหลังโกครับอาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอลตารางการแข่งขันฟุตบอลลงไว้ให้ที่นี่ทุกๆวันเลยนะครับกดติดตามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลเคนโดโชว์เดี่ยวนะครับวันนี้อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เร็ตเท่นนะครับ มีคู่เดียวนะครับก็เฮลซิงบอร์กนะครับพบกับ เอ เอฟ เค วานาโบนะครับก็คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนบ้านเรานะครับ เราไปดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ที่ผ่านมากันก่อนนะครับเริ่มกันที่เฮลซิงบอร์กนะครับมีอย่างไรบ้างก็มี ชนะโกเตเบิร์กนะครับหนึ่งต่อศูนย์ชนะวาลเบิร์กนะครับสองต่อศูนย์ชนะเฮลซิงบอร์ก อ่าเฮลซิงก้อนะครับสองต่อหนึ่งอ่าชนะ อะโคโพลิสครับหนึ่งต่อศูนย์แล้วก็ครั้งล่าสุดนะครับชนะ อ่าวัตเทราสนะครับสี่ต่อศูนย์เป็นการชนะห้านัดรวดเลยนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุด ของวานาโบนะครับก็มีเสมอออไกนะครับศูนย์ต่อศูนย์แพ้เทเลบอกนะครับศูนย์ต่อหนึ่งแพ้นอร์บี้นะครับสองต่อศูนย์แล้วก็แพ้ฟักเกนเบิร์กศูนย์ต่อหนึ่งครั้งล่าสุดนะครับชนะออไกอาออเตอร์ ไอ เอฟ นะครับสองต่อศูนย์ครับก็เป็นการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับส่วนเฮลซิงบอกนี่ชนะห้านัดรวดเลยนะครับ ส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับ ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราดูกันนิดนึงครับ เริ่มกันที่เฮลซิงบอกก่อนนะครับลงเตะมาแล้วสิบนัดอ่าชนะห้า ชนะห้าเสมอสามแพ้สองนะครับได้สิบสามเสียหกมีสิบแปดคะแนนรั้งอันดับเจ็ดของตารางขณะนี้ครับส่วนทีมเยือนวานาโมนะครับลงเตะมาแล้วสิบเอ็ดนัดชนะหกอ่าเสมอสองแพ้สามครับได้สิบเสียหกครับมียี่สิบคะแนนรั้งอันดับห้าของตารางขณะนี้นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับย้อนไปดูสักหน่อย มีทั้งหกนัดนะครับก็เป็นวานาโมนะครับชนะเฮลซิงบอกสองต่อหนึ่งเฮลซิงบอกชนะวานาโบสามต่อหนึ่งเฮลซิงบอกชนะหนึ่งต่อศูนย์วานาโบชนะหนึ่งต่อศูนย์เฮลซิงบอกชนะสามต่อศูนย์และครั้งสุดท้ายที่เจอกันนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสามปีสองหนึ่งก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับถ้าเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนเดี๋ยวย้อนไปดูที่ราคาออกกันอีกทีก่อนนะครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้เฮลซิงบอกนะครับเป็นต่อครึ่งลบห้านะครับครึ่ง ลบแปดเจ็ดนะครับ ก็อยู่ต่อก็ได้น้ำเก้าสี่นะครับได้เต็มเสียเก้าสี่อยู่รองก็ได้แปดเจ็ดเสียเต็มนะครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งลบสิบครับลบเก้าสี่ต่อสูงก็เสียน้ำเก้าเจ็ดนะครับอยู่รองต่ำก็เสียน้ำเก้าสี่ครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ครับอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ เลือกให้ลองวานาโบไปดีกว่าครับกับหน้าราคาครึ่งลูกลบห้าแบบนี้นะครับส่วนสูงต่ำเปิดแค่สองลูกควบสองลูกครึ่งอาจารย์มองว่าโอกาสเสมอทั้งคู่เป็นไปได้สูงเลยนะครับส่วนจากสถิติที่เคยเจอกันมานะครับก็เป็นเฮลซิงกิชนะสามวานาโมชนะสองแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับดูแล้วค่อนข้างสูสีส่วนตารางก็วานาโมไม่ได้เป็นรองนะครับอยู่ดูแล้วอยู่อันดับเหนือกว่าด้วยซ้ำนะครับอาจารย์จึงมองว่ากับราคาครึ่งลูกลบห้าแบบนี้ เลือก ฟันธงให้ลองไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลเคนโดโชว์เดี่ยววันนี้ก็คือให้ลอง อ่า ไอ เอฟ เค วานาโมไปนะครับหน้าครึ่งลบห้าครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ vip หรืออยากเข้ากลุ่ม vip บวกขออาจารย์ก็แอดไลน์ไปที่ เคนโด koty เจ็ดแปดเก้า ครับหรือใครอยากสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ แอดโคปาเจ็ดแปดเก้านะครับย้ำเพื่อนๆนะครับว่านี่คือทัศนะและความคิดเห็นส่วนตัวของอาจารย์นะครับเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นต่างเป็นอย่างไรและคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับไม่ว่ากันครับสำหรับวันนี้ทีเด็ดบอลเคนโดโชว์เดี่ยวผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ